ครับสวัสดีครับผมบ่าวฤทธิ์ channel คือกันครับมื้อนี้มาพบก่อนครับพร้อมด้วยรีวิวครับ รีวิว เสียของ
อ่า
ป๋าชื่อหยังครับ
ป๋าเสมียนครับ
อันนี้ป๋าเสมียนครับ
อ่าหรือจ่าจ่าฝูงวินเทจขายพวก
ขาย ครับ ครับ
อ่าเสื้อผ้าวินเทจครับผม
โอเคครับ ใช่ครับ
เสื้อผ้าวินเทจสไตล์วินเทจ อ่าจะมีวงฮาเล่อ่าจะมีพวกเสื้อวงฮาเล่
นี่ครับ
กางเกงฮาเล่กางเกงดิกกี้กางเกงทหารครับ
อ่า
ทหารลายพรางของ ยู เอส เอ
โอเคครับ
วงก็มีเยอะครับผม อ่า เป็นวง ตรงนี้เป็นฮาเล่ครับ
ครับ
อ่าฮาเล่ลายมัน
แวะได้ครับแวะมาซื้อร้านเพิ่นได้ครับ
ลาย ครับผมลายมันมัน ร้านอยู่ตรงนี้นะครับตรงข้ามกับ
อ่าอ่าครับบอกเลยครับ
ที่ดินครับร้านอยู่ตรงข้ามที่ดินหน้า อ่าเทวการนะครับหน้าเทวการ
ที่ว่าการครับอ่า โอเคครับ
ครับจะมีหลายอย่างให้เลือกครับพวกลายมัน ฮาเล่ แล้วก็ลายการ์ตูนวงนอกกระแสในกระแส
ราคา ราคากันกันเองนะครับเนาะ
ครับราคากันเองครับ
ครับแวะได้ครับได้ครับ
อ่า มีกางเกงทรงลุง
นี่นะครับกางเกงครับหลายแนวครับ
อ่ากางเกงทรงลุงครับ รีวายลี
นี่นะครับมีรีวายครับก็มี
ครับผม รีวายกางเกงเวทฟอย
อ่ะ บอเท่าไดครับป้ายก็มีครับ
กางเกงเวทฟอย
นี่
ร้อยบาทครับผม
อ่าร้อยบาทแค่นั้นครับ
เกงยีนครับเกงยีนก็มีเยอะครับร้อยบาทแล้วก็
นี่ก็ร้อยบาท อ่า
สามตัวร้อยก็มี
สามตัวร้อยก็มีครับแวะมาได้ครับที่
ครับผม
ทางนาที่ประการครับเนาะ
ครับผม
ของ ป๋าวินเทจนะครับเนาะ
ครับจ่าฝูงวินเทจครับฝากร้านไว้เลยนะครับ
ครับ จ่าจ่าฝูงวินเทจครับ ฝากมา อุดหนุนเพิ่นนะครับอยู่ร้านนี้ครับ
ครับผม
ขายกันเองครับ
ผู้ใด ครับ
พ่อค้าใจดีครับรูปรอคือเก่าครับ
ครับ
อ่ะ เดี๋ยวผมจะพาไปรีวิวฟังทางทางนาครับสิมี
ครับผม
ร้านทุเรียนอยู่ครับร้านหนึ่ง
ครับ
แต่เป็นร้าน หูจักกันนะครับเดี๋ยวจะไปรีวิวครับแซ่บตะนายครับทุเรียนร้านนี้ พร้อมด้วยเสียพานี่ถือครับ แวะมาได้ครับ
ครับผม
อยู่แถวนาที่ว่าการ
ครับขอบคุณครับขอบคุณบ่าวฤทธิ์
อ่ะขอบคุณครับ
channel ครับ
ครับ
ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ของช่อง บ่าวฤทธิ์ channel นะครับ อ่าขอให้คนติดตามหลายๆเป็นหมื่นเป็นแสนนะคัรับ
คร บขอบคุณครับ อ่ะผมสิพาไปรีวิวทั้งคุณครับวันนี้ อันนี้
นี่ครับอันนี้
แม่ค้าขายยังครับ
ขายผ้าครับผม
ขายเสื้อผ้าครับแวะมาได้ครับนี่ก็เสื้อผ้า
ครับผม
มีหลากหลายครับหลายแนวครับ นี่ครับกระเป๋าดิชแนลครับ
อ่า
มาพบก่อนคือเก่าครับ ตัวละร้อยบาทแค่นั้นครับ
ครับ อ่า
เดียว
ช่วงนี้ก็โควิดสิบเก้าครับ
เออ
มันก็เลยยากนะครับการค้าขายนะครับเนาะมีผลกระทบหลากหลายทั้งพ่อค้าแม่ขายครับ หลายๆคนครับ แต่อย่าลืมครับมาอุดหนุนไฟเพิ่นนะครับร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งแค่นั้นครับ ฟังนี่ครับ
เลี้ยง
มาฟังนี่ครับวันนี้
นี่ไอ้ยาเขา
อ่าอ่าอ่า
ว่า เอาอันนี้ซื้อยังครับนี่เอาขาดคะแนนยังนี่
บังดูอาจารย์อาเขา
อ่าอ่า
โอ้อันนี้
อาดูเลี้ยงสามอาสอง
เจตักครับตัวนี้ครับ
อ่าเจตักเจตัก
ดังในบัดดุงครับผม
ต้องดู
เจตัก
ครับเออคนบัด
เพื่อ
อ่าอ่า
ดุงอำเภอไป
นี่มีบ้าง
ไปครับ บ่าวฤทธิ์ channel ครับคุณเขาครับ
นี่แน่แน่แน่
พบพ่อกันครับ อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับ อันนี้
ดูเลี้ยงไอ้ไอ้นั่ง
ทุเรียนครับ หมอนทองนะครับเนาะ
ค่ะ
ราคาโลละยี่สิบบาทแค่นั้นครับ หอมแน่นในครับแวะได้ครับแวะซื้อได้แซ่บตะนายครับร้านนี้ครับรับประกันได้ครับ
เลี้ยงแซ่
ร้านติดอยู่ข้างหน้าโรงพักพอดีครับ นี่แหละครับพ่อค้าใจดีแม่ค้าก็ใจดีครับเนาะ แซ่บตะนายครับทุเรียนร้านนี้ครับมาได้นะครับเด้อ เอฟ ซี บ่าวฤทธิ์ channel ครับพร้อมด้วยผู้ที่ติดตามทั้งไกลทั้งไกลครับแวะมาได้ครับมาท่องเที่ยวครับแวะมาทางนี้ได้ครับผม
อ่าอยู่ใกล้ๆร้านชาวไต้
เอา เอา
อ่าน้ำเขาก็มี
ใกล้ๆร้านเช่าไตครับกาแฟสดก็มี
น้ำ
อ่ะหลายแนวครับนี่ครับร้าน
น้ำกาแฟ
กาแฟ นี่ก็มีครับแวะได้ครับเพิ่นมาตั้งประจำนะครับน้องอยู่นี่เนาะครับสวัสดีครับ
เออ
นี่นะครับเพิ่นมาตั้งประจำแวะมาอุดหนุนเพิ่นได้ครับอยู่นี่ครับ ร้านนี้ครับสะอาดครับแล้วก็สะดวกสบายครับจอดรถลงจอดรถหลายครับ
อ่าจอดในโรงพักได้
ครับ แล้วก็อยู่นี่ก็มีเสียงโศกครับหลายแนว ลอตเตอรี่ตะเลอมีเบิดครับฟังนี่ครับ ครับบ่าวฤทธิ์ channel ครับคือเก่าครับไปไปเบิ้งนี่ครับของแท้ครับ นี่ครับ ทอดกล้วยนี่สุดยอดครับทอดกล้วยร้านนี้ครับ แวะมาอุดหนุนได้ครับ เอฟ ซี บ่าวฤทธิ์ channel ครับ นี่ครับแซ่บครับ กินเข้าไปนี่ไม่ต้องเป็นห่วงเลยครับ
เออ
รับรองครับจังสีเลยครับรับประกันได้ครับ สวัสดีนะครับแม่ค้าครับนี่เลยครับทอดสดๆน้ำมันกับไม้ครับโอ้หอมตะนายเลยครับเนาะ นี่แหละครับของดีของดีบัดดุงเฮานะครับเนาะ
เออ
เอาเบิ้งครับทอดสดๆเลยครับ นั่นแหละครับ อ่ะขอบคุณครับ อ่ะมา มาครับ กลับวงจรด้วยเขาครับ เรียบร้อยแล้ว อ่ะ มาขายนี่ประจำมาครับนี่ เดี๋ยวผมมารีวิวให้เรื่อยๆให้ลูกค้ามาซื้อเรื่อยๆอะไรครับ
บ่ได้ไปให้งานหมู่นี่ โอ้มื้อนี้วันอาทิตย์เนาะ
วันอาทิตย์ครับมื้อนี้ อ่ะอันนี้
ย้ายไปไหนล่ะ ย้ายอยู่เพิ่นบ่
ได้กำลังขนของครับหาของตั้งไว้เพื่อไปตลาด ช่วงนี้ก็
โอ้มันเงียบ
ตลาดก็เงียบคือกันครับตลาดแรงห้องก็เงียบครับ สู้กันไปนะครับเนาะ
เออ
ผ่านพ้นกันไปครับโควิด สิบเก้า ครับมาระบาดช่วงนี้พอดีครับการค้าการขายก็เริ่ม
เออ
หดถอยนะครับเนาะ
เออ
ทุนหายกำไรหดครับช่วงนี้ก็เลยพ่อค้าแม่ขายก็เลยครับป้าสู่ไปน้ำกันครับ
นะคะ
ป้าอันนี้ยังนี่ครับซื้อยัง
ไหนจะจะ
นี่ซื้อเจตะครับ
อ่า
อ่าน้อง
คนดังในบัดดุงครับผม
<laughs> รู้จักเบิด
จ้าจ้าจ้า
ป้า ขายเสียพาแม่ค้าขายเสียพาฟังนี่ครับ มีหลากหลายหลายแนวครับนี่แหละครับ ให้มาอุดหนุนได้ครับ อ๋อขึ้นเลยครับขึ้นเลยมานี่
เออ
นี่กลับมา
อ่า
วิเทศเก่าครับ กระต้าใบเท่าไหร่ครับนี่ครับกระต้า
ตัวนี้เขาสั่งครับผม
โอ้เขาสั่งเรียบร้อยแล้วครับ
อ่าร้อยยี่สิบบาทครับมีคนสั่งจองครับ
อ๋อร้อยยี่สิบนะครับเนาะ
อ่า ถ้าขนาดนี้ก็เจ็ดอ่าแปดสิบบาทครับ
ครับแปดสิบบาท
อ่านี่ก็ร้อยบาท
ครับตัวนี้ก็ร้อยบาทครับ
ครับนี่ร้อยร้อยบาท
โอเคครับ
เอ่อนี่แปดสิบบาท
ราคากันเองครับย่อมเย่าครับ
ครับผม
แวะได้ครับ แวะมากราบ
เออ
ไปศาลเจ้าปู่หลักเมี่ยงได้แล้วครับเฮาก็แวะมาซื้อของชิปช็อปของฝากของต้อนของ ครับ
อ่า หาแวะหากินหา
นี่นะครับผู้คนก็เริ่มทยอยย่างกับบ่หลายครับ
เออมื้อนี้วันเสาร์
มันก็ ทั่ววันเสาร์พอดีครับเนาะ
อ่า
นี่นะครับ แวะมาได้ครับ สนจิตสนใจครับแวะมาเด้อมาซอยกันครับคนละไม้คนละมือครับอุดหนุนกันไป คล้ายๆครับมัน สนับสนุนนะครับเนาะ นี่แหละครับ เจ้าของเพิ่นครับ ใจดีครับ
ครับ
เจ้าของชื่อ เพิ่นก็ได้ครับ
ครับผม
เฟซบุ๊ก ครับของเพิ่นชื่อ จาจาฝูง
จาก จากฝูงวินเทจ
วินเทจครับผมเนาะ
เออ
ครับบ่าวฤทธิ์ channel ครับตอนนี้ครับ หลายแนวครับของเพิ่นก็เลยคุณอ่ะมีหอดเสีย เสียงามๆ ผู้ใดแวะมาได้ก็มาครับเด้อ แต่ช่วงที่มันลุงๆนะครับ ให้ได้มาครับอุดหนุน เสียของเพิ่นอยู่นี่ครับหน้าโรงพักครับ
ครับผม
ครับเยี่ยงๆครับมันนี่ละคล้ายๆครับมันนี่เนาะที่ประกาศนะครับเนาะ
ครับ
โอเคครับ
ครับฝากกดไลค์กดแชร์ทำเลยนะครับ
อ่ะ ฝากได้ครับเด้อฝากเพิ่นน้ำแน่ครับฝากมาร้านนี้ครับ ขายสุมือเห็นบ่ครับ
ครับผมขายทุกมื้อครับผม
ขายสุมือครับ
ครับ
จันทร์ถึงอาทิตย์ครับมาแล้วครับว่าผิดหวังครับมาเรียกได้ครับ เสียพาก็เลย ราคาย่อมเย่าครับครับกับป๋าเหมียนครับคือเก่าครับ
ครับผม
อ่ะโอเคครับวันนี้
ครับขอบคุณครับ
เรียบร้อยครับ
ครับ
คลิปนี้ก็เรียบร้อย คลิปสัญจรครับเบิ่งบ่ค้าแม่ขายพร้อมด้วย รีวิวเสียผ้าให้ป๋าเหมียนเฮาครับเนาะ
ครับ
แวะได้ครับ เอฟ ซี ครับแวะได้ครับทั้งไทยทั้งไก่ครับต่างจังหวัดแน่หรือว่าต่างประเทศครับ ที่ได้แวะมาเที่ยวกับ บ้านดุงเฮานะครับ นี่กราบไหว้ คำชะโนดแน่ไปคำชะโนดกราบไหว้พ่อปู่ศรีโธย่าศรีปทุมมาครับแวะขอมาซื้อครับ ของจาก ป๋าเหมียนคือเก่าครับ
อ่าทางสวนหลัก
เสีย ครับข้างสวนรักครับตั้งอยู่จุดนี้แหละครับ
อ่าเยี่ยงๆครับเทวการ
ที่ตั้ง โอเคครับอ่ะถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ครับชอบคลิปนี้ก็กดแชร์พร้อมด้วยกดติดตาม กดระฆังครับ เพื่อจะได้ขึ้นคลิปใหม่ๆให้ได้ เอฟ ซี ได้เบิ่งครับพร้อมได้อย่าลืมครับ คอมเมนต์ใต้ตารางครับ เดี๋ยวบ่าวฤทธิ์ตามตอบให้ครับทั้งหลังครับไปมื้อนี้บ่าวฤทธิ์กับพงที่ได้จันจ้อลาไปเฮ็ดธุระกันครับ มื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ